วิดีโอนี้สิมาแนะนำการเดินทางไปยังเมืองปากซันแขวงบริคำไซการไปครั้งนี้ไปโดยเรือโดยสารระหว่างประเทศสิพาไปคือเรือโดยสารอยู่บ่อนใดค่าเรือโดยสารแพงปานใดท่าเรือโดยสารระหว่างประเทศห่างจากจังหวัดบึงกาฬหลายปานใดถ้าเฮาขับรถยนต์ไปมีหม่องฝากรถบ่ค่าฝากรถคืนละจักบาทบ่อนฝากรถยนต์มีจักหม่องบ่อนฝากรถปลอดภัยบ่รถหายบ่ขั้นตอนการทำเรื่องตรวจคนเข้าเมืองนั้นยากบ่ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวในวิดีโอนี้มีคำตอบพร้อมแล้วไปฟังนำกันเมืองปากซันขึ้นกับแขวงบริคำไซแขวงบริคำไซนั้นมีเมืองเอกชื่อว่าเมืองบริคันปัจจุบันการข้ามไปยังเมืองปากซันแขวงบริคำไซนั้นโดยการนั่งเรือโดยสารเป็นเรือโดยสารระหว่างประเทศเป็นยานพาหนะชนิดเดียวที่ใช้สัญจรข้ามแม่น้ำโขงไปหากันระหว่างบึงกาฬกับเมืองปากซันในอนาคตอันใกล้ๆบ่น่าจะเกินสองปีสะพานมิตรภาพแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซจะเสร็จสิ้นลงตอนนี้ผู้รับเหมากำลังเร่งมืออยู่จากนั้นเรือเฟอร์รี่และก็เรือโดยสารข้ามฟากระหว่างประเทศก็สิลดบทบาทลงเมื่อมีสะพานคนก็สิหันไปใช้บริการข้ามสะพานสำหรับผู้ที่ขับรถยนต์ไปก็สามารถขับรถข้ามสะพานไปยังเมืองปากซันแขวงบริคำไซได้เลยทันทีบ่ต้องเอารถยนต์ไปขึ้นเฟอร์รี่เหมือนอย่างเช่นในปัจจุบันสำหรับท่านที่มีพาสปอร์ตก็สามารถใช้พาสปอร์ตทำเรื่องผ่านแดนข้ามไปยังเมืองปากซันแขวงบริคำไซได้เลยทันทีสำหรับผู้ที่บ่มีพาสปอร์ตก็สามารถไปเฮ็ดหนังสือเดินทางข้ามแดนชั่วคราวได้ที่ที่ทำการอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬการใช้หนังสือข้ามแดนไปยังเมืองปากซันแขวงบริคำไซนั้นอยู่ได้สองคืนสามวันขั้นตอนการแจ้งออกโดยพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางชั่วคราวด่านฝั่งไทยนั้นง่ายนิดเดียวบ่มีค่าใช้จ่ายถ้าบ่ได้ยืนเข้าคิวก็ใช้เวลาบ่ถึงนาทีต่อคนถ้ายืนเข้าคิวก็คิวบ่ยาวถึงจะมีคิวยาวบ้างยามเทศกาลเจ้าที่ฝั่งไทยก็ทำงานอย่างรวดเร็วถ้าท่านขับรถยนต์ไปก็สามารถฝากรถยนต์ไว้ณด่านตมฝั่งไทยนี่เป็นที่รับฝากรถยนต์ของเอกชนนะครับมีสองเจ้าณด่านตมมองนี่เลยมองท่าเทียบเรือโดยสารระหว่างประเทศจุดรับฝากรถของเอกชนดังกล่าวฝากคืนละหนึ่งร้อยบาทผู้รับฝากเอกชนวันนี้เพิ่นคิดเป็นคืนเพิ่นไล่เป็นคืนแม่นว่าท่านจะไปสองมือแต่ว่าแค่คืนเดียวเพิ่นก็ไล่หนึ่งคืนคือหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจุดรับฝากรถของเอกชนนี่ติดกับรั้วด่านชายแดนตมบันนี้ หลังที่ท่านแจ้งออกได้รับการสแตมป์พาสปอร์ตเรียบร้อยท่านก็จะเดินทะลุไปณจุดซื้อตั๋วเป็นตั๋วเรือโดยสารระหว่างประเทศคนละหกสิบบาทหลัง สิบเจ็ดนาฬิกาเรือจะหยุดวิ่งโดยสารถ้าท่านต้องการจะเดินทางข้ามฝั่งท่านก็ต้องเช่าเหมาลำเที่ยวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทในค่าโดยสาร หนึ่งพันสองร้อย บาทนี้ท่านมีกี่คนท่านก็ต้องหารกันถ้าท่านมีคนเดียวและมีความประสงค์ที่จะเดินทางข้ามฝั่งท่านก็รับเต็มๆผู้เดียว หนึ่งพันสองร้อย บาท นี่คือในกรณีที่หนึ่งที่ท่านขับรถยนต์ไปจอดไว้ด่านมีที่ฝากรถจุดนี้ห่างจากจังหวัดบึงกาฬออกไปทางจังหวัดหนองคายประมาณหกกิโลเมตรส่วนในกรณีที่สองถ้าท่านมีความประสงค์ที่จะขับรถไปยังเมืองปากซันแขวงบริคำไซท่านก็ต้องขับรถไปลงเรือเฟอร์รี่อีกท่าหนึ่งอีกด่านหนึ่งซึ่งห่างจากจุดนี้ด่านแรกไปประมาณสองกิโลเมตรตามถนนเลียบแม่น้ำโขงไปทางจังหวัดหนองคายหรือถนนสายล่างที่เลียบกับแม่น้ำโขงนั่นแหละถ้ายังขับเลียบแม่น้ำโขงไปเรื่อยๆก็จะเจอไซงานก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าส่วนเรือเฟอร์รี่บรรทุกรถยนต์ข้ามประเทศนั้นบ่รู้อัตราค่าบริการที่อัปเดตล่าสุดเพราะมันมีความผันผวนตามราคาน้ำมันนะครับรถส่วนหลายที่ไปใช้บริการเพิ่นก็รถขนน้ำมันไปส่งประเทศลาวนั่นล่ะเคยขับรถเก๋งข้ามเคยขับรถเก๋งลงเฟอร์รี่สมัยนั้นหลายปีแล้ว อัตราที่เพิ่นเก็บตอนนั้นก็คือหนึ่งร้อยบาทต่อคันแต่ถ้าเป็นรถเก๋งขนาดเล็กนะครับขับไปเที่ยวยังเชียงขวางปัจจุบันบ่รู้ว่าเฟอร์รี่เพิ่นยังคิดอัตราเดิมอัตราเก่าหรือไม่ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอกกันแน่ เมื่อเรือโดยสารระหว่างประเทศไปถึงท่าเทียบเรือฝั่งเมืองปากซันแขวงบริคำไซแล้วก็จะไปจอดเทียบท่าเดียวกันระหว่างเฟอร์รี่กับเรือโดยสารระหว่างประเทศรถที่ขึ้นเฟอร์รี่ข้ามฟากระหว่างประเทศมานั่นส่วนมากเป็นรถบรรทุกสินค้ารถบรรทุกน้ำมันที่ขนไปส่งยังฝั่งสปป.ลาวทั้งเฟอร์รี่ข้ามฟากระหว่างประเทศและก็เรือโดยสารคนระหว่างประเทศนั้น มีทั้งสองสัญชาตินะครับมีทั้งสัญชาติไทยและก็สัญชาติลาววิ่งร่วมกันอยู่บ่อนนี้อยู่จุดนี้ เมื่อไปถึงด่านตมฝั่งเมืองปากซันแขวงบริคำไซนั้นการแจ้งเข้าเมืองการผ่านขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมืองนั้นมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยคนละประมาณ สองหมื่น กีบหรือ ยี่สิบพัน ที่ท่าเทียบเรือเมืองปากซันแขวงบริคำไซบ่อนนี้ติดกับด่านตม มีรถสามล้อรับจ้างซึ่งคนท้องถิ่นเอิ้นว่ารถจัมโบ้มีซาเล้งรับจ้างแล้วก็มีรถยนต์แล้วก็มีรถเก๋งนะครับถ้ารับจ้างอยู่ในกรณีที่เฮาต้องการเดินทางไปไกลไปต่อใกล้ๆกับด่านตมบ่อนนี้มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายถ้าท่านหิวท่านสามารถแวะได้ทุกร้านเฝอทั่วไปก็ราคา สองหมื่น กีบหรือ สามพัน ล่าสุดนั้นเห็นคนไทยไปกินถ้วยละ แปดหมื่น กีบนั่นเพิ่นไปกินอยู่ที่เมืองปากเซ่เป็นห้านเฝอดังของเมืองปากเซ่คือกันแต่ว่าราคามันโหดเหลือเกิน คันเจ้าสิโหดปานนั้นเจ้าก็คือบ่ปล้นเอาโลด เพิ่นอาจจะบ่ได้หาข้อมูลหรือทำการบ้านไปนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวไทยคันผู้ใดบ่มีข้อมูลคันผู้ใดบ่เฮ็ดการบ้านไปก็จะโดนแบบนี้ล่ะ หลายคนก็ออกมาเว้าหลายคนก็ออกมาเตือนว่าระวังเด้อระวังเด้อเพิ่นอาจจะบ่ทันระวังครับเพิ่นก็เลยโดน แปดหมื่นกีบต่อถ้วยครับราคาของเฝอนั่นโหดเหลือเกิน ถ้าท่านใดมีโอกาสเดินทางไปยังเมืองปากเซ่แขวงจำปาสักนะครับแนะนำเลยเฝอทาหินนะครับเฝอทาหิน หรือในปัจจุบันเพิ่นเปลี่ยนชื่อห้านเป็นห้านมีแม่น้อยเฮาทำการรีวิวไว้ในช่องแล้ว ไปซอกเบิ่งย้อนหลังได้ก็ถือว่าเป็นร้านแซ่บร้านดังที่สุดในเมืองปากเซ่นะครับแพงที่สุดกะสามสิบพันเฝอทั่วไปก็เศร้าพันเศร้าหาพันนะครับสามสิบพันนี่ก็คือสุด อยากเล่าให้ฟังว่ามีห้านห้านหนึ่งนะครับขายข้าวเปียกปูห้านห้านนี้อยู่เมืองบาเจียงเจริญสุขนะครับห้านนี้ชื่อว่าห้านกาแฟบาเจียง จากเมืองปากเซ่ไปเมืองปากซองนะครับห้านนี้อยู่เบี่ยงซ้ายมือ เลยปั๊มปตทเมืองบาเจียงเจริญสุขถนนปากเซ่ปากซองไปห้าร้อยเมตร เมนูข้าวเปียกปูเป็น signature ของร้านของเพิ่นราคาถ้วยละห้าสิบพันหรือห้าหมื่นกีบนี่ชาวบ้านทั่วไปกินบ่ได้แน่นอนครับมีแต่คนที่อีหลีอีหลอเท่านั้นไปกินนะครับห้าสิบพันกีบนี่ต่อถ้วยถือว่าแพงที่สุดแล้ว ย่างจากด่านตมขึ้นไปอีกประมาณสองร้อยเมตรจะเจอสี่แยกไฟแดงนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปนครหลวงเวียงจันทน์นะครับถ้าเลี้ยวขวาไปยังเมืองปากเซ่แขวงจำปาสักถ้าท่านตรงไปจะไปยังแขวงเชียงขวางซึ่งเป็นที่ตั้งของทุ่งไหหินณไฟแดงกลางเมืองปากซันแขวงบริคำไซบังนีเฮาตัดสินใจเลี้ยวซ้ายเฮาเลี้ยวซ้ายไปสองร้อยเมตรเฮาก็เจอโรงแรมที่พักโรงแรมที่พักที่ว่านี่ชื่อว่าโชคบุญมานะครับ สามแสนกีบต่อคืนพร้อมอาหารเช้าครบทุกคนเฮาไปนำกันห้าคนถ้าเรือโดยสารระหว่างประเทศหรือเรือโดยสารระหว่างประเทศบ่หนียังรับใช้พี่น้องพ่อค้าชาวขายชาวเมืองปากซันแขวงบริคำไซนะครับที่ขายสินค้าประเภทอาหารและก็ของฝากของที่ระลึกประจำเมืองนะครับขนสินค้าไปขายยังจังหวัดบึงกาฬสัปดาห์หนึ่งมีสองมือเพิ่นเอิ้นว่าตลาดไทยลาวเป็นตลาดนัดไทยลาวครับสัปดาห์หนึ่งมีสองมือวันอังคารและก็วันศุกร์นะครับพ่อค้าส่วนหลายนะครับก็ไปจากเมืองปากซันแขวงบริคำไซนะครับการไปขายที่ยังจังหวัดบึงกาฬนั่นก็รับเป็นเงินบาทกลับมาเด้อไปขายอยู่ฝั่งไทยจังหวัดบึงกาฬรับเป็นเงินบาทกลับมาและบ่ได้รับเป็นเงินกีบนะครับฉะนั้นเงินบาทในเมืองปากซันแขวงบริคำไซนั้นสะพัดสินค้าไทยสะพัดสินค้าไทยเงินบาทไทยมีบทบาทหลายในเมืองปากซันแขวงบริคำไซบ่มีผู้ใดกล้าแบนเงินบาทบ่มีผู้ใดกล้าปฏิเสธเงินบาทณเมืองปากซันแขวงบริคำไซเนื่องจากว่าเงินบาทและก็เงินกีบมันขับเคลื่อนเศรษฐกิจเมืองปากซันแขวงบริคำไซมาแต่ไหนแต่ไรบ่มีผู้ใดให้คำตอบได้เพราะว่ามันโดนโดนจนจำบ่ได้แต่ข้าพเจ้ากลับมองว่ามันเป็นจุดแข็งเนื่องจากว่าสปป.ลาวนะครับใช้เงินหลายสกุลนะครับทั้งสกุลเงินบาทสกุลเงินกีบสกุลเงินดงและก็สกุลเงินหยวนของจีนซึ่งเป็นจุดแข็งเป็นข้อดีโดยซ้ำบ่มีประเทศใดเขาเฮ็ดได้ในโลกหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ในช่องของข่อยถามว่า เกิดดราม่าระหว่างไทยกับลาวหลายๆเรื่องหลายๆอย่างตลอดเวลาบ่หยุดบ่หย่อนนี่เจ้ายังไปเที่ยวอยู่บ่ว่าซั่นเจ้าบ่ย้านบ่กองหลอนตามที่เขาลือเขาเล่าอ้างคือเป็นตาย้านกระดอแท้กองหลอนนั่นคันเว้าถึงกองหลอนขึ้นมาข่อยก็รู้สึกหลอนๆคือกันแต่ว่าข่อยก็ยังบ่เคยถืกข่อยก็ยังบ่เคยโดนฉะนั้นก็ขอให้ข่อยไปซะก่อนคันข่อยถืกคันข่อยโดนมื้อใดมื้อนั้นล่ะข่อยสิหยุดแล้วก็ข่อยก็สิมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังบ่แม่นมาประจานว่าซั่นเถาะสิเว้าให้ฟังซื่อๆก็มีบ้างกรณีเล็กๆน้อยๆก็ถืกบ้างโดนบ้างแต่ว่ามันก็บ่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะครับเบิ่งในในช่องนะครับสามารถไปซอกเบิ่งย้อนหลังนะครับเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างแล้วว่าจังไดจังถืกถืกแนวใดควรจะหลีกเลี่ยงจังใดไปเที่ยวต่างประเทศเว้าภาษาต่างประเทศบ่เมื่อยมือก็ไปสปป.ลาวนี่ล่ะคลิปก่อนๆทางช่องเฮาได้อัปโหลดลงไปในช่องนะครับหลายคนก็เขามาถามว่าการนั่งเรือข้ามประเทศเอ่อคือบ่มีเสื้อชูชีพว่าซั่นจริงๆแล้วเสื้อชูชีพก็มีอยู่ครับในเรือเพิ่นกองเอาย่อไว้แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายเฮาเบิ่งว่าเพิ่นมีเสื้ออยู่คนโดยสารส่วนหลายคนโดยสารส่วนมากก็ไม่ผู้ใดหยิบขึ้นมาใส่นะครับก็เหยียบไปเหยียบมาข้ามไปข้ามมากองเอาเนาะอยู่พื้นเรือบ่หันล่ะแล้วเจ้าของเรือโดยสารหรือเจ้าหน้าที่ทางการบ่มีมาตรการที่จะบังคับให้ผู้โดยสารใส่เสื้อชูชีพเลยบ่แล้วผู้โดยสารสิใส่เสื้อชูชีพยามใดก็ตอบได้เลยว่าผู้ละบัดงัวหายผู้ละจังสิล้อมคอกสำหรับผู้ที่ไปนั่งเรือโดยสารข้ามฟากระหว่างประเทศใหม่ๆก็สิสยองก็สิระวังก็สิระแวงอยู่ล่ะคือข้าพเจ้านั่งจ้องเสื้อชูชีพตลอดเวลาสำหรับผู้ที่คุ้นแล้วชินแล้วก็เสยเตยเว้ยบ่มีอาการวิตกกังวลให้เห็นในวันที่เฮาเดินทางกลับมาประเทศไทยที่ฝั่งจังหวัดบึงกาฬนะครับรถยนต์ที่เฮาไปฝากไว้ที่บ่อนรับฝากรถของเอกชนนั้นรถเฮายังอยู่นะครับเนื่องจากเพิ่นมีระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพร้อมกับเพิ่นจ้างรปภนะครับรถยนต์เฮายังอยู่นะครับบ่หายนะครับเฮาก็ยังได้ใช้รถของเฮาขับกลับบ้านคือเก่าท่านยังมีข้อสงสัยใดท่านยังมีประเด็นใดที่ยังบ่เคลียร์นะครับสามารถคอมเมนต์มาถามกันได้ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี